ไปปั่นจักรยานที่สวนเล่น กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราปั่นไม่ได้นะจ๊ะเขาบอกว่าหมดเวลาปั่น 5:30 ทีนี้เรายังไงต่อไปเดินให้คนเดิน ให้ป้ายกไปลูก เบญจกิติสวนสุขภาพค่ะเบญจกิติแล้ว
ราชาติกิ
สวนเบญจกิติ
ตัวในกัดกิจิ
<laughs> เรามาทำไมคะ เรามา
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานออกกำลังกายเดินไปหาป๊าป๊ากันไป นี่นะคะสวนใหญ่มากนะคะทุกคน นี่ รอดปะ ไปเลย เบรก เบรกก็มี <laughs> นี่นะคะสวนเบญจกิติสวยมากวิวดีบรรยากาศดี ว้าว ไปเลย มากเลยทุกคน ว้าวนี่ ว้าวสวย นักกีฬาตัวน้อย มากปั่นไม่ได้ ว้าววิวสวยบรรยากาศดีมาก ว้าวว้าวทุกคนดูคนเยอะมาก เราต้องไปปั่นตรงโซนที่เขาอนุญาตให้ปั่นนะ ไปเลย เปิดน้ำพุนะทุกคนสวยมาก ไม่ได้มานานมากป๊าป๊าพามา ดูคน ว้าวสวย ทางขึ้นไหวไหมไหวไหม ไหวไหมจ๊ะ ไหว โอเค ได้ว้าว <laughs> ระวังนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะ
ต้นอะไร
ตัวเงินตัวทองไงจ๊ะ เอามาตรงนี้ เอามาช้าๆปั่นช้าๆ ก็เหมือนเล่นขาไถอ่ะเหมือนกัน กับเล่นขาไถเลย ว้าว คนเยอะมาก ไปเรื่อยๆลูก นะบรรยากาศก็ดีด้วย ตอนนี้เรามาถึงตรงกลางแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรา เอานี่ไงหน้าสวนที่ป้าเคยจอดฝั่งนั้นน่ะ จักรยานมาจอดก่อนจ้า เข้าซองไปเลยจ้าทำให้มันตรงๆจ้าคุณนายมันจะจอดไม่อยู่จ้า ทำจักรยานให้ตรงก่อน ทำจักรยานให้ตรงก่อนลูก เออ ได้ไหม แค่นั้นแหละ
ไม่ได้มันติดอะไร
เอามาใส่ล็อกแรกแล้วก็พิงไว้ เออ เออ พิงไว้ เออ โอเค ไป ทำไม
ไม่มีคนไปรอดูหนูเลย
เอาก็รอดูอยู่นี่ จะรอดูใครถ้าไม่รอดูลูกตัวเอง มาป้าเดี๋ยวป้ารอดูลูกอย่าง ว้าว นี่ตรงนี้ตรงกลางแล้วทุกคนจะสวยมาก โอเคแล้วแม่พามาดูน้ำพุนี่ไงสวย
โขน
ทำไมนะ
อันนั้นคือน้ำโขน
น้ำโขนน้ำโขนคืออะไรไม่เข้าใจเดินลงไปตรงสะพานข้างล่างเนี่ยไม่จะไปถ่ายน้ำพุเร็วๆว้าวสวยมาก ว้าวมาก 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 ดู นี่จังมาถ่ายตรงนี้ แล้วไปยืนตรงนี้นะ เล่นกับป้าเลย
เดินมาตาม
ปทุมชาตินะจ๊ะโอ้ยป้าสวย ไปยืนสิ
ขอดูสิ
สวยไปยืนสิ เออไปยืนสิ นี่ เย้เร็ว เย้ โอเคมาดูวิวบรรยากาศ ว้าวสวยมาก สวยมากพี่เนสวยไหม ไปดูดนตรีในสวนกันไป ระวังตกนะจ๊ะ ระวังตกนะจ๊ะ เป็นยังไงคะ มันตกไปเลยจ๊ะ
ปลาจ้ามีไหมจ๊ะ
ปลามีไหมจ๊ะ ว้าวนี่นะ นี่สวยมากป้าสวยมาก
สวยไหม
อะไร
สวยมากเย้ เดี๋ยวคุณกัน
อากาศดีไหม
อากาศดี กระโดดกันวันทูที่ ไปดูดนตรีในสวนกัน
ได้
เดินตามนี้ไป
เดินไปกันนะคะ ตามเนเน่ไป เนเน่จะพาไปดูดนตรีในสวน ว้าว
ทานอาหารปลาเหรอ
ป้อนอาหารปลาไม่ที่นี่แม่ยังไม่เคยพาลูกมา เดี๋ยวเราไปดูดนตรีในสวนกัน ทุกคนเห็นวิวบรรยากาศไหมดีมากคนเยอะมากนะ คนเยอะมากแต่ว่าเรามาเดินข้างล่างไงคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เห็นไหมนี่ โอ้ดูยังกับอยู่เมืองนอก เออนี่ เนี่ยจะพาไป
ถ้าพวกเราเดินไม่ไหวให้ป๊าป๊าอุ้มไหม
คุยกับป๊าดิป๊ายอมปะ
อาป๊าถ้าน้องมากับหนูอะจะไม่ไหวอุ้มได้ไหม
อุ้มได้ไหม
ไหวอยู่แล้วเชื่อป๋าสิ
ถ้าหนูเดินไม่ไหวอะ
<laughs>
ถ้าหนูเดินไม่ไหวอะ
ขี่คอแม่เป็นไง
บรรยากาศดีมากคนเยอะมากทุกคน
ให้ป๊าป๊าไป
ไอ้สวยโอ้
ว่ายกันไงลากโค
เหมือนลากโคเหรอใครเป็นโค
เหมือนม้า
เหมือนม้าเก็บๆเหรอ
ป๊าเป็นม้าหรือเป็นคน
โอเคดนตรีในสวนทุกคนคนเยอะมาก ว้าว คนเยอะมาก บรรยากาศ มาดูดนตรีในสวน มาฟังดนตรีหรอก <laughs> ป้าถ่ายมุมนี้ฟ้าผอมมาก เราเพิ่งมา ใช่ไหมลูก ค่ะ
Grab your coat and get your hat. Leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Can you hear a pretty
ว้าวคนเยอะมากเลยโอ้ยพี่เน่เก็บให้มาหน่อย
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ
โอ้ คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะไหมคะ
เพลงเยอะมาก
นะไม่ใช่แนวเพลงลูกนะคะ
ไม่ใช่ไหมเพลงหนู
<laughs> เพลงอะไรคะชอบเพลงฮิปฮอปใช่ไหม
เพลงอะไรมากเลย
อ๋อ อ๋อเหรออันนี้ฟังเพลงผู้ใหญ่ไปก่อนนะคะ
ใช่
ชื่อเพลงว่า Do I Do ค่ะ
ปรบมือ Bangkok Big Band ครั
Let's give a big hand for Bangkok Big Band.
บ สุดยอดมากเลยนะครับ
ว้าวคนเยอะมากเลย
วงบิ๊กแบนด์ของคนกรุงเทพมหานครเราก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เอากลับป้าไป เลยไปกินข้าวกันเดี๋ยวเดินกลับไปเอารถจักรยาน มืดแล้วอู้บรรยากาศดีมาก วิ่งชวนปลาวิ่งดิ ที่นี่เขาวิ่งคนเยอะนะคะคนเยอะ ว้าวสาวน้อยออกกำลังกาย สาวน้อยออกกำลังกาย <laughs> สาวน้อยออกกำลังกาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งอย่างหยอดเหรอวิ่งยังไงวิ่งยังไง ว้าว ดูนะวิวดีบรรยากาศดี ว้าวเฮ้ยเฮ้ยชนชนชนข้างหลัง ไม่วิ่งถอยหลังงั้นลูกมาทางนี้มา เป็นยังไงคะ ว้าวระวังชนหนูไม่เอาไม่วิ่งสลับหนูวิ่งตรงกลางไป ยังไง เมื่อยขา เมื่อยขาแล้วเหรอเอ้ย ถ้าป้าอุ้มไม่ไหว ไหวไหมแม่อุ้มไหมมา จาง จางขา จางขา จางบ๊ายบาย จางขาบ๊ายบาย เยอะมากคนเยอะมากค่ะวิว ถึงแล้วลูก นี่ บรรยากาศดีคนเยอะมากค่ะ ตอนนี้6:30นะแต่คนเยอะมาก ดู สวยมากสวยมากหน้ามา
อย่าเอาเชือกรัดคอปลา
จักรยานก่อนนะจ๊ะอ่ะลงมาลงมาลงมาไปเอาจักรยาน มา ลงมาเถอะขอร้องพระเจ้า
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
พระเจ้าช่วยกล้วยด้วยเหรอพระเจ้าจ๋ากล้วยคืออะไรลูก
ทุกคนถ้ามีกูก็อยู่ในตัวในมือถือ
ไม่ต้องเอารถไปจอดก่อนไง ก็ตรงนี้ก็ถึงเลย ตรงนี้ก็ทางตรงที่เขาเดินเข้ามาเมื่อกี้ไง กลับแล้วนะจ๊ะ นักกีฬาน้อย บันไดไฟ ตรงนี้นะคะสวยมาก แม่ไม่ได้ไปเดิน วันนั้นเห็นนั่งดูเขาถ่ายแบบสวยมากไง ก็จะมาเดินตรงนี้แหละแต่ว่าก็ มันมืดแล้วแต่ลูกก็หิวข้าวด้วยนะคะ ไม่ได้มา
กินน้ำ
จะกินน้ำเหรอจ๊ะนักกีฬาปั่นนิดเดียวเหนื่อยแล้วเหรอจ๊ะ นักกีฬาทำไมเหนื่อยเร็วจ๊ะ คนเยอะมากเลยเต็มสวนมากนานๆแบบกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ก่อนมีเน่มั้งมาเนี่ย ใช่ไหม ตั้งแต่แม่จีบกันกับป้าแม่มาเนี่ย
แต่ก่อนป้าวิ่ง8 รอบทุกวัน
นี่ จริงเหรอ เร็ว
เอามาขาวกินผัดมือเดียว
ไม่ไปทางขวานะกลางนะ
แล้วก็หนูขับเต้หนูหนีกล้องไงไม่ให้หนีเหรอ
ไป let's go ออกแล้วจ้ะเลี้ยวขวาลูก เอาจักรยานไปเก็บไงจอดจักรยานฝากไว้ก่อน เอาน้ำกับกระเป๋ามา ข้าวกันก่อนนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว นะจ๊ะกินข้าวเสร็จจะได้กลับบ้านเลยโอเคจากสวน เบญจกิตินะคะ ข้ามไป ศูนย์สิริกิติ์ เดี๋ยวข้ามไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะที่ฟู้ดคอร์ท รถเยอะลูกรถเยอะ รถเยอะมากนี่
ไม่ได้หรือ
ได้ไหมหรือ ไม่มีรถแล้วเร็ว ไม่มีรถแล้วเร็ว โอเค ที่ร้านลาวยวน นี่
ตามอะไรของตัว
เดี๋ยวนะหาก่อนเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ตำลาวสูตรแม่น้อย ตำลาวสูตรแม่น้อย
ตำลาวสูตรแม่น้อย
เฮ้ย
อันเนี้ย
เอาแล้วคุณนายจิ้มจ้ะจิ้ม ชิ้นใหญ่ไปปะ
ก็แกะอ่ะ
นี่ไก่ทอดโบราณแม่น้อยไหม มีแต่ขา
ไม่เอาขออะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงอันนั้นมันใหญ่ไปลูกอันนั้นมันใหญ่ไปเยอะไปอันนี้90 บาท95 บาท ไก่ทอดโบราณสูตรแม่น้อย เอาอะไรแบบไม่เผ็ดหนึ่งอันโอ้โหทุกคน
ไก่ทอดไม่เจอ
อ๋อไอ้ใจไม่ไก่ไม่เห็นเหรอ
จริงปะ
อ่ะปะจะกดตัง
อ้าว
เหลือกอ เหลือกอ
ต่อ
ไอ
อะไรมาอะไรเกิดก่อนไก่
ไข่
อาหารชิ้นแรกของเรานะจ๊ะ
ตำอะไรนะตำน้อย
ตำอะไรโบราณอะไรไม่รู้อย่างน่ากินมาก ไก่พี่นี่เขา น่ากินมาก ครบแล้ว แกงเห็ด ก๋วยจั๊บยวนอันนี้หมดแล้ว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 อร่อยมากอร่อยมากทุกคนจ๋าอร่อยไหมลูกคะ อร่อยไหมคะกินเต็มที่เลยเหรอคะ ดูโชว์กินโชว์กินโอ้โห เราอยู่กันอิ่มแล้ว ว้าว ไป <laughs> นี่จ้ากินแก้เผ็ดนะจ๊ะ มากินแก้เผ็ดจ้ะ ที่นี่เขารอใช่นะคะเมื่อกี้ไปกินข้าวมา <laughs> อะไร
หายแล้ว จะขโมย
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปหลังรถนู่นหนูไปหลังรถ เดี๋ยวป้าเอารถมา ปั่นเร็วเลยเหรอ ปั่นเร็วเลยเหรอ ตรงนี้ลูกตรงนี้ เดี๋ยวป้ามา อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อย
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
เอาใหม่ไม่เอา
กดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ
กดติด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ